ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการ
เซียนซัน
กันเองนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่
เอง ครับ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะครับอ่านะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนอะไรถ้าเดือนแปดนะครับอ่าโอเคครับ วันนี้เราก็กลับมานะครับ ฝนตกอ่าเย็นฉ่ำกันนะครับ แทบทุกภูมิภาคของประเทศไทยกันเลยนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์สรกิจครับอ่านะครับ
ครับอาจารย์สุรพลครับวันนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของรายการที่เรากำลังศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเข้ามาในทุกวงการเลยนะครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ยังอยู่ในช่วง ในวงการแรกเนี่ยที่เราที่เรานำเราเราทำมาเป็นซีรีส์เลยนะครับ ตรงนั้นนะฮะก็เราพูดถึงเรื่องของการใช้
ครับ
Metaverse ในด้านต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเซียนเรารับเกียรติจากเซียนท่านนะครับซึ่ง
ครับ
อยู่ในวงการนะครับอีกวงการหนึ่งซึ่งเราก็มองว่าโอ้โหขนาดนี้เข้ามาอยู่ในวงการแพทย์ได้อย่างไรตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าท่านก็ท่านก็เป็นผู้ที่อยู่ในฝ่ายแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับ
อืม
นะครับวันนี้นะครับเราพบกับเซียนของเราเลยนะครับนั่นก็คือคุณกิติศักดิ์นะครับพิมลพรอัก
ครับ
อังกูลนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลมังกุฎระยองนะครับมังกุฎระยองอันนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับนะครับ คุณกิติศักดิ์เนี่ยผมจะใช้ เรียกเรียกว่าอาจารย์ป๊อป
ครับ
นะครับอาจารย์ป๊อป
นะครับ
ได้ครับ
ครับครับ
เป็นอาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปเนี่ยก็ยังยังทำหน้าที่เป็น founder ในเรื่องของตัว อาร์ เอส ซี นะครับแล้วก็ เอส ที นะครับนั่นก็คือในอ่าแล้วก็เป็นเรื่องของ อ่า Healthwords นะครับ world นะครับซึ่งเราจะมีลิงก์ให้เข้าไปดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็อยู่เป็นบริษัทนะครับ Thai Multiverse Expert จำกัดด้วยนะครับและสุดอันยังมีตำแหน่งที่สำคัญก็คือเป็นรักษาการเป็นอุปนายกสมาคม Metaverse แห่งประเทศไทยด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ป๊อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ป๊อปครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขออนุญาตไลฟ์สดผ่านเพจส่วนตัวด้วยนะครับ
อ่า
ครับผมได้เลยครับยินดีครับครับ
แต่ แต่มันไลฟ์ไลฟ์เฉพาะหน้าผมไม่ได้ไลฟ์หน้าอาจารย์ครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้อ่า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แบบจะแบบคนละวิ
ป๊อปละ ป๊อปเราเปิดแชร์จากไลน์แชร์เลยก็ได้ครับผมครับอ่าโอเคครับ
ได้ได้ ก็เลยอยากอยากจะให้ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยแนะนำนะครับ
ครับผมครับ
ก็จริงๆแล้วก็ผมจบอ่าคณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะแต่จริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆผมไม่ได้แบบไปสอบ อ่าใบประกอบทำให้แบบไม่ได้มีเลขวอทำให้ไม่สามารถจะไปตรวจรักษาคนไข้ได้จริง ก็เลยมาทำงานในด้านบริหารเป็นหลัก
อืม
แต่ผมเองก็เรียนครบหกปีนะครับ มีความรู้เบสิกแพทย์ครบนะครับ ก็ทำให้สามารถจะรู้เข้าใจว่าเอ้ยการรักษาเนี่ย
อืม
คืออะไรการดูแลผู้ป่วยเป็นยังไง แล้วพอเราได้มาทำในมุมผู้บริหารเร็วเนี่ย เราก็ได้ใช้เขาเรียกว่าความรู้กับความเข้าใจแล้วก็ส่วนหนึ่งคือความกล้ากล้าคิดต่างในเจนในยุคเจนของเราที่เอ้ยโอเคเราเพิ่งออกมาเลยเนี่ย ในแบบความรู้สึกความคิด เทียบเท่ากับโอเคผู้บริหารที่มีอายุระดับ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ย แล้วเราอายุระดับ สามสิบ ปี ซึ่งมันคนละเจนกันอยู่แล้ว เราก็เข้ามาในการส่งเสริมเขาในการช่วยโอเคบางอย่างมันปรับ
อืม
ผมก็ไปดูแลในฝ่ายบริหารโรงพยาบาลในด้านกลยุทธ์การตลาดผมก็ไปนำเสนอให้เขาว่าเฮ้ยเนี่ยยุคปัจจุบันนี้มันมีระบบ paperless ระบบ Data ในหลังบ้านของโรงพยาบาลมันสามารถจะโอเคมาทำบางอย่างที่แบบเราต้องปริ้นกระดาษทุกอย่างมันไม่จำเป็นแล้วบางอย่างมันสามารถจะ sign เป็น digital sign ได้แล้วก็สามารถจะ public คือคุณสามารถจะส่ง ส่งข้อมูลให้กับทุกแผนกได้เลยโดยคุณไม่ต้องให้คนเดินถือเอกสารไปให้ใครเซ็น
อืม
แล้วก็มันก็จะเกิดกันดูว่าเฮ้ยมีใครสามารถจะวิวได้ใครโอเคใครเซ็นรับทราบยอมรับรับเรื่องหรือมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถจะทำให้เกิดเหตุแล้วพอยิ่งอ่า ตอนพอผมเริ่มเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลผ่านไปสักปีสองปีนะครับผมก็ได้ไปเจอกับว่าที่ ซี ที โอ ผมชื่อป๊อปเหมือนกันเป็นคนระยองเหมือนกันเขาก็ไปเปิดเปิดว่าแบบอยากทำแอปเกี่ยวกับ หมอเด็ก ตอนนั้นมันเริ่มที่หมอเด็กแล้วก็ผมก็นัดคุยกันกับเขาในวันนั้นเลยในบ่ายวันนั้นเลยเพราะอยู่ระยองด้วยกันก็ไปเจอกันไปคุยกันที่เซ็นทรัลระยอง
อืม
ก็นั่งดีลกันสุดท้ายแล้วโอเคคุยกันรายละเอียดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาทำแอป
อืม
telemedicine กันดีกว่า ก็ไปเน้นที่หมอเด็ก
อืม
เพราะว่า pain point ของเขาก็คือเหมือนลูกเขาอะหาหมอเด็กยาก เขาเลยคิดมองว่ามันก็จะเป็น target group ที่แบบเออพ่อแม่เขาอยากจะแบบ ส่งอะไรเขาเรียกนะมีความรักลูกเนาะอยากจะแบบให้ลูกแบบกังวลเรื่องเจ็บป่วยของลูกเนี่ยมันก็ควรจะมีช่องทางยังไงโอ้จะตั้งเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ปีหกสามครับประมาณไม่ใช่สิปีหกสองประมาณวันที่สิบสองสิงหาวันแม่แห่งชาติเออผมนึกออกแล้วถ้าย้อน
อ๋อ
อืม
กลับไปวันนั้นนะครับก็คือคุยกันสุดท้ายแล้วก็ deal project โดยผมขอหุ้นเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาถือหุ้นโปรเจกต์ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบ คือแล้วเราผมก็จะเป็นทำทุกอย่างยกเว้นด้านด้านไอทีเขาก็คือทำอย่างเดียวคือด้านไอที
อืมอืมครับ
get ไหมครับ ด้านโอเคเรื่องหาหมอเรื่องวางแผนธุรกิจเรื่องหานายทุนเรื่องหาเงินเนี่ยเราทำสุดท้ายแล้วไปเจอน้องที่เขาเป็นทำเกี่ยวกับกายภาพเขาก็มามาโมมาโมเราให้เปลี่ยนเป็นเฮ้ยหรือทำแอปหมออาสาไหม
อืม
อืมอืม
คือเรารักษาฟรีแล้วเราหาเงินทุนด้านอื่นมาจ่ายค่าหมอโดยคนไข้เนี่ยให้คำปรึกษาฟรีไปเลยเพราะว่ามันก็จะได้ช่วยกับเขาเรียกช่วยช่วยคนจริงๆครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆระบบอ่าสปสชเนาะบัตรทองที่แบบรักษาฟรีประมาณอย่างเงี้ยครับมันก็สามารถจะดึงคนจากในโลกออฟไลน์เข้ามาได้
อืม
แต่พอทำไปทำมามันก็มีต้นทุนนะอาจารย์สุดท้ายแอปเนี้ยก็ถูกเปลี่ยน
ครับ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า iOS หรือ Android เพราะว่าพอเรามองว่าถ้าเกิดเข้าไปปั๊บมีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็เลยยังไม่ได้เข้าอยู่ในขั้นแค่ทดลองระบบแล้วก็ให้คุณหมอเข้ามาคนไข้จำลองเข้ามาคุยกัน สุดท้ายตัวแอปเนี้ยมันถูกเปลี่ยนไปครับถูกเปลี่ยนไปเป็น
อืม
ไลน์ โอ เอ ซึ่งมัน work กว่ามากอาจารย์เพราะมันใช้ต้นทุนต่ำแล้วก็เราสามารถจะให้หมอหลายๆคนเป็นแอดมินแล้วเราก็จะสามารถ
อ๋อใช้ได้ครับ อืม
cap ได้ว่าโอเคเคสนี้เป็นหมอเด็กเคสนี้เป็นด้านผิวหนังเคสนี้เป็นด้านสุขภาพจิต ก็ให้แอดมินเป็นคุณหมอ คนนั้นไปตอบโดยคนไข้เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรู้เลยครับแอดมินเป็นใคร ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเมตาเวิร์ส
อืม
ไกลๆว่าจริงๆแล้วอวตารน่ะเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอวตารคนคนนั้นเป็นใคร
ครับ
แต่คนคนนั้นน่ะสามารถจะ solve ปัญหาของเจ้าตัวได้ get ไหมครับอาจารย์
ครับ
บางคนเขาเป็นแค่ทีมงานผมนะครับแต่โอเคเขาเรียนรู้เขาได้ข้อมูลว่าเฮ้ยมันจะต้องเรื่องตอนนั้นโควิดกำลังมา ก็สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยดูแลตัวเองยังไงมีไข้ก็กินยาลดไข้มีปวดหัวก็กินยาพารา
ครับ
ใช่ไหมครับไอก็กินยาแก้ไอเสมหะเยอะก็กินยาละลายเสมหะ คือมันจะมีทุกอย่างมันจะมีโจทย์อ่ะคุณหายาคุณหายาฟาวิยังไม่ได้รับสารอเตียงอยู่ คุณก็กินพาราก่อนแล้วเราก็เอา guideline พาราการทานพาราแบบของกระทรวงของกรมการแพทย์ให้ซึ่งมันถูกต้องแน่นอน แต่ประเด็นคือคุณก็ต้องไปดูเทียบแล้วก็ต้องสอนเขาด้วยว่าเฮ้ยคุณก็ต้องเทียบโดสนะไม่ใช่แบบเขาบอกตามสูตรตามสูตรกรมการแพทย์บอกให้กินห้าร้อยมิลลิกรัมห้าเม็ด
อืม
แต่ความเป็นจริงคือยาที่คุณได้อะมันเป็นเม็ดละร้อยแปลว่าคุณต้องกินถึงห้าเม็ด
อืม
คุณต้องดูฉลากยาของแต่ละยี่ห้อด้วยแล้วประเด็นคือฟ้าทะลายโจรอ่ะมันมีสองแบบแบบเป็นผงดิบกับสารสกัดซึ่งสารสกัดเนี่ยโดสมันต่ำอาจจะกินแค่เม็ดเดียวมันจบแต่ถ้าเกิดเป็นผงเนี่ยมันจะกินเยอะ
อืม
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยในยุคนั้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไลน์ โอ เอ มันก็ work นะมีคนใช้งานระดับแบบ สามสี่ พันคนนะครับอาจารย์
โอ้
แล้วก็บางคนเนี่ยแล้วมันก็เกิดเกิดทีมเกิดทีมอาสาที่เป็นคนที่ไม่ผมไม่เคยรู้จักเลยเป็นอาสาสมัครที่ผม recruit จาก Facebook ล้วนๆแล้วทุกคนเข้ามาช่วยหาเตียงแทนคนไข้แทนญาติ
อืมครับ
โดยผมทำระบบบางวันเนี่ยผมช่วยหาเตียงได้เป็นร้อยร้อยเคสโดยผมเองไม่ได้เป็นคนโทรนะครับ อาสาสมัครเป็นคนโทรบางคนนะเก็บเคสวันหนึ่งสิบยี่สิบเคสเขาโทรไปหาเตียงตามช่องทางต่างๆสมัยก่อนมันจะมีหลายช่องเนาะมี call center นู่นนี่นั่นร้อยแปด
อืมครับ
แต่เขาก็พยายามทำตัวเหมือนญาติโทรไปรอสายแทนญาติผู้ป่วยก็มีนะและญาติก็มีหน้าที่แค่ดูแลผู้ป่วยให้ดี
อืม
เพราะตอนนั้นคือทุกคนมันก็ต้องรอรอหาเตียงรอเข้าถึงการรักษาซึ่งตอนนั้นเป็นยุคที่แบบเคสวันหนึ่งก็เป็นหมื่นคนนะครับอาจารย์
อืมครับ
ก็ผ่านมา
ช่วงวิกฤตของประเทศไทยแล้วนะอาจารย์เนาะอืม
ก็โอ้มี
อืม
เราได้ช่วยกันอย่างนี้ผมว่า เป็นสิ่งที่ดี
ไม่ผมว่ามันมันผมมองว่าแต่ว่าอะไรครับมันแสดงให้เห็นว่าจริงๆถ้ามันมีแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มเนี่ยเข้ามาเพื่อให้คนไทยที่เขามีโอกาสมากกว่าได้ช่วยคนที่ด้อยโอกาสเขาพร้อมจะช่วยในมุมที่เขาทำได้บางคนโทรฟรีคุณก็โทรเลยรอสายทั้งวันก็รอได้เพราะคุณไม่เสียตังค์เนี่ยถามว่าถ้าเกิดโหต้องเสียตังค์นาทีละสามบาทคุณรอสายทั้งวันน่ะเสียเงินเป็นพันนะอาจารย์
มากๆ อืม อืม อืม
อืมครับครับ
อืม โอ้โห
แล้วชาวบ้านไม่มีตังค์จ่ายอยู่แล้วเผลอๆสายตัดเพราะว่าค่าโทรหมด
ครับครับครับ
อะไรแบบนี้ครับ เพราะตอนนั้นเหตุการณ์น่ะมันคือคือเกิดเหตุแบบต้องรอสายเป็นสิบชั่วโมง ทางทางทีมงานเรา รายงานมาครับสิบชั่วโมงถึงจะมีเจ้าที่รับแต่ผมก็เชื่อนะเพราะว่าแบบ call center มันก็มีจำกัดเนาะมันก็แบบ คนใครจับได้ก่อนโอนได้เข้า match กับ call center ได้ก่อนมันก็คุยได้ก่อน
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยครับคือมันเกิดเหตุแบบนั้นแล้วผมก็มองว่าเฮ้ยโอเคพอถึงจุดหนึ่งเรามาศึกษาเรื่อง Metaverse จริงจังตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าทรง Metaverse มันมาเราก็จะไปดู Metaverse คืออะไรวะยังไม่ค่อยรู้แล้วพอมาต้นปี อ่าปีนี้ครับผมก็ตัดสินใจลองไปโพสต์ในกลุ่มเกี่ยวกับ Metaverse ในประเทศไทยดู
อ
ว่าเอ้ยโอเคโพสต์แรกของผมที่จำได้นะครับพอดีมันโพสต์มันถูกลบไปแล้วก็คือผมโพสต์ว่าแบบผมเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนอยากทำโรงพยาบาลในโลกเสมือนจริง
ืม
อืม
มีใครสนใจมั่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ โอ้คนกดไลค์วันหนึ่งเป็นพันอาจารย์
ก่อนที่
แล้วมีคนกดไลค์แต่คนกดไลค์ทุกๆสามนาที
ก่อนที่จะเข้าไปถึงช่วง ช่วงนี้